มาแล้ว โอ้อะไรล่ะลูกเผ็ดเผ็ดเหรอคะโอ้เผ็ดเผ็ด โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ได้ออกกำลังกายแล้วโอ้ โอ้ยไหว้พระผู้หนึ่งไหว้พระญี่ปุ่นไปไหว้พระกับพี่พลอยเร็ว เออ ไหว้พระเออไหว้พระไหว้พระ <laughs> กราบเออกราบกราบด้วยเออ เออจบจบจบเอาไหว้พระไหว้พระนะ เออไหว้พระนะลูกนะ เออไหว้พระ เออเออเออไหว้พระนะโมตะ เออเออเออนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เออเออมามา มายายพาทำโอ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตว่าลงลงมือขึ้นพนมมือขึ้นอ่ะอ่ะพนมมืออ่ะว่าด้วยกัน เออเออเอาไหมเอาไหม เออเออเอาไหมเอาไหม โอ้ย โอ้ยกล้องอันนี้คือแจ่มแท้ เห็นหัวงอกย้ายเหมือนเลย อืมถวายไว้ มาคนละครึ่งมายายแบ่งให้มา มายายแบ่งให้ no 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 หักอีกแล้ว no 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 โอ้ย ไม่ได้เลยจอมยุทธ จอมยุทธสองจอมยุทธ เอาไหว้พระก่อนเลยก่อนทำอะไรทุกอย่างเอาไหว้ ก่อนทำมาหากินไหว้พระก่อนอ่ะไหว้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไหว้ก่อน อ่ะ กราบ โน คาถาคาถาน้องพลอยดิอากาบากาบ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  กราบเอาอีกเอาอีกไว้อะไรลูกอะไร อะไรลูก มึงนี่ไหน เอาน้องมาเอาน้องมา เอาน้องมา เอาน้องมาเร็ว มอมอ หนูเต่าเอาเต่าเหรอลูกหนูเจ้าเต่าเหรอ เออมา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 เด้อจอมยุทธก่อน อืม ไหน พังแล้วมั้งหนู พังแล้วมั้งไหนยายดูสิ ไหนไหนไหน เออเอาทิ้งดีกว่าเนาะมันพังแล้วนะมันแตกเนี่ยเดี๋ยวมันบาดมือเลือดออกนะลูกเนาะนี่ นี่เห็นไหมเลือดออกเลยอืมยายไปทิ้งขยะก่อนนะอืมไปทิ้งขยะนะบ๊ายบายทิ้งขยะก่อนเอ้ย จอมยุทธเอ้ยเจ้าจะตกเด้อ ยายเตรียมนมเลยนะยาย
เยอะ
อ่า อ่านะนะโอ้ย อุ้ยรถใครเนี่ยอุ้ย รถใครใครเอารถมาจากไหน อ้าว
เจ้า
อืมเต่า เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา หนูได้ตุ๊กตามาจากเมืองนอกด้วยนะคะตุ๊กตาสวยมากขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยายขอบคุณคุณป้าขอบคุณคุณน้า ทุกท่านเลยฝากของฝากของขวัญหนูเยอะแยะเลยของคนไทยของคุณป้าคุณน้าคุณย่าคุณยายในประเทศด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ ที่มอบให้หนูสองคนนะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี หนูสัญญา เจ้าคน อะตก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  เจ้า
เจ้า เจ้า
เต่า No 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 ทางนี้ no no อะไรลูกอะไรน่ะ พลาสติก
มา
หอมหอม
เป๋ากันนำ
สาวแค่แม่ม ผู้สาวแค่แม่ม เฮ้ยบอกเป็น สาวแค่แม่มไหน โอ้ จอมยุทธโดดแล้ว ไหนกินอะไรอะไรคะ โนโนโนยายดูก่อนเอามาให้ยายดูก่อนอะไร อ๋อมะม่วง มะม่วงชม มะม่วงชม อืมชม มะม่วงชม มะม่วงชม อะไรแล้วนะ เช้าแค่แม่มอะไรนิ่งนิ่งอะไรจอมยุทธอะไรจอมยุทธจอมยุทธจะโดดแล้วจอมยุทธจะโดดแล้วพี่น้องเอ้ย จอมยุทธจะโดดแล้ว หนึ่ง สองฮะฮะ หนึ่ง สอง สาม
อะไร จน
ไหน จิงโจ้ตลก จิงโจ้ นี่อะไรน้องน้องอะไรเนาะตุ๊กตาน้องอะไรนะ
เยจน
ตุ๊กตา เอ้ย ลงลง ลงลงลงเออตั้ม
จำ
บอกเลย จอมยุทธ
จำ
จอมยุทธพลอยไม่เก่งเลย
เฮีย
อุ้ยจวยเนี่ยของใครเนี่ยจวยจังเลย
โอ้ยสวย
จวย ทำยังไงเอาเออ
ได้
จ้า
บ้าน วีกันเลย
เออบีทำหน่อย เออบีรถ บีรู้จักรถไหม บีทำให้หน่อยบอกบีก็เป็น บีทำให้หน่อย เออ จ๋า อ๋อ เอิญข่อยอันอันแม่ว่าจันว่าแม่ยังฮอนว่าจันว่ามาว่าจัน เออเอิญเขาแหละ เออ มา
โอ้ยได้
เฮ้ย ไปว่าอาบน้ำจามเลย
ไป
แม่ดูหน่อย แม่
โอ้ย
โอ
ไป้
ย โอ้ยสีฟ้างามแต่ฟ้าอย่างไรพ่อ ฮะอันนี้มันสีฟ้ามาจากไหน
โอ้ย
ฮะ
เสาไฟฟ้า
เหรอ
โอ้ย
สีฟ้าสวยจังอยู่ในกระจกก็เป็นสีฟ้า
บ้า
โอ้ย หนูยังไม่นอนนะเนี่ยหนูเก่งไหม หนูจะนอนตอนบ่ายแล้วตอนเที่ยงแล้วเนี่ยหนูจะนอนเนี่ย หนูยังเล่นอยู่ค่ะหนูยังไม่ขาอ่อนค่ะ เปลี่ยนเวลานอนอีกแล้วเด็กๆไม่นอน ทำไมไม่นอน จะนอนตอนไหน เปลี่ยนเวลานอนโอเคหนึ่งสองจบ เอ้ย เริ่มแล้วค่ะเริ่มตัวเตี้ยตัวเตี้ยแล้วค่ะขาเริ่มอ่อนแล้วค่ะตอนนี้จอมยุทธค่อยอ้าวตอนนี้กำลังขึ้นไปไม่ไหวแล้วตอนนี้ ตอนนี้เริ่มไม่มีแรงแล้วค่ะตอนนี้เริ่มล้มแล้วค่ะหนึ่งยกหนึ่งยกสองไปแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่าไหวไหมไหวไหมจอมยุทธขึ้นไหวไหม อ่า จอมยุทธเอ่อจอมยุทธไหวไหมจอมยุทธเอ้ย อ่า
ลูกประคบซื้อมากี่ลูกนะ
ฮะ
ลูกประคบซื้อมากี่ลูก
สอง อืม ก็เก่า อะไรอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอามาโอ้ยจอมยุทธง่วงแล้วเหรอ จอมยุทธง่วงแล้วเหรอคะ โอ้ อ้าวกูกัดมัน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจังหวะนี้ดันเหรอโอ้ย โอ้ย
ใจ
ตายตายตาย
ใจ
เหลือไก่ไก่อืม บีช่วยหน่อย อ่า เอาเข้ามาเข้าไป ฮะฮะ เอาจับมาโอ้โอ้โอ้ โอ้ย
เอารถใครนี่รถใครไป ไปเลย
เอา ก็ว่าเห็นกันเออเห็นกัน เหมือนเหมือนเขามีเส้น เขามีเส้นนี่อย่างที่อยู่น้ำกัน เวลาเขาเห็นกันเขาเห็นน้ำกัน ห่างๆที่ว่าได้เบิ้งกันเลย แล้วก็จะทำเหมือนกัน โอเคโอเค ขาใครขายายเหรอ ขายาย ขายาย โอ้ อุ้ยอะไรแวบแวบ แวบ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 บ้านไหนส่งไฟแวบแวบบ้านไหนส่งไฟแวบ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  บ้านไหน แวบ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 
ตันเตา
โอ้ยโอ้ยมันจะไปเห็นอย่างกับโทษทัศน์ข่อยเนาะแม่เอ้ย
บ่ได้จิ้ม
จับ จับช่วยใจ
แม่แม่จิ้ม โอ้ยไปอ่านคอมเมนต์ข่อยติแม่
เนี่ย
ฮะ
เคลียร์คอมเมนต์เคลียร์ลงมา
เคลียร์คอมเมนต์ติ
หันไปแล้วแม่ไปไปไป้
โอ ยไปเคลียร์อะไรยายให้ไปเคลียร์อะไรยาย มาให้ยายมาให้ยายโอ้ยเนาะ หมาน้อยนี่ เคลียร์คอมเมนต์ข่อยตัว อ่านเมนพุ่นน่ะนึงวะเก่งวะ
เคลียร์ลงมาเคลียร์ลงมาก็ได้
เก่งไหมบ้านเหน่งเก่งไหม หนูเก่งไหม บ้านไหนส่งไฟแบบแบบ
แบบ
บ้านไหนส่งไฟแบบแบบ
เอบี
แบบแบบว่าบีบีเออบีก็เป็นบีบ้านไหนส่งไฟแบบแบบบ้านไหนส่งไฟแบบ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 ส่งฟ้าแบบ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 ส่งฟ้าแบบแบบ
มี แบ
แบบแบบ กระเป๋ากระเป๋าหลุย ไปโรงเรียนไหมไปโรงเรียนไหมไปโรงเรียนไปโรงเรียนก็ไม่ไป ไปทีไรก็ไปสาฮ่าฮ่าฮ่าไปโรงเรียนก็ไม่ไป
จะลากไปไหน
หนูไปโรงเรียนแล้วนะ
จะลากไปไหน
อุ้ยอุ
จะลากไปไห้น
ยไหนดูก่อน ออกอุ้ยมีกระต่ายด้วยมี
หน้าบิดหน้างอเลย
มีอะไรมั่ง มีอะไรมั่งเยอะแยะเลย มีซิปด้วย
เอาแรงๆ เอาแรงๆเอาแรงๆ
นี่เปิดซิปด้วย โอ้ยออก ไม่ชอบสีนี้เหรอลูก หนูจะเอาสีอะไรอ่ะ เด็กเด็ก เด็กเด็กก็ต้องไปโรงเรียน เด็กเด็กโอ้ยผ่าพื้นไงก็ดอกกะหุ้งไปได้บ้างเนี่ย เนาะแห้งไห้น้องเพชรไป
เอามาให้ตา
เออ แห้งไห้ดึงไปพร้อมพาตาติลูก
เอามาให้ตา
เออ
นอนไม่ความนะ
หมอไหนพร้อมแม่ ว้ายหมดว้ายว้ายอืม มอ๋อ อ๋อ no no no
มาให้แล้วผม
โอ้ย โอ้ยายายยาหรือเปล่าใช่ยายายไหมยายายามานวดมานวดมานวดให้ยาย ยามาใส่นวดให้หน่อยปวดแขน